นี่โอ้ยโอ้ยตัวนู้นสายสิบ
ฮะ
เด็กน้องยายอ่ะนี่ตู้สายสิบอ่ะไม่ตัวนี้เนาะ
อาคันทำไม
เออโอ้ดูชายนี่พูดเรื่องมันแต่โอ้ได้ชอลเลย
อ๋อ นี่นี่นี่ ขับรถไม่ค่อยดีเท่าแกจะย้ายไปอยู่สายสิบ
ไว้สายสิบ
ไปสายสิบแล้ว โอ้ จนชินได้งึงงงักเลย
ฮะ
กินงึงงักเลย
ถอยห้ามห้ามดอลไมโครพุกมั้ย
โอ้
เออ
<laughs> ถอยป่าเบิดหรอ
ไอ้จำมือคลิบา <laughs> ใช่ครับลูกเป็นก่อน
<laughs>
อามาอย่ามา
นี่
โอ้
นี่นี่เกือบได้เจิมคันใหม่นี่เท่าแกพูดเองเลยนี่
โอ้
โอ้
โอ้ย
แม็กเสียจ๊วด อย่างงี้แหละติดสาวอย่างงี้แหละ จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว
มา
<laughs> จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว วันนี้ก็มา
ได้รถใหม่ครับตื่นเต้นแม่ครับ
<laughs> นี่มาสัมผัส ซอกกงซุนก่อนนี่
บัว
เออ
ร้อนร้อน
ร้อนนี่เบิดเจาะเอ้ยหนูกระเดานะ อืม วับ มาดูต่อเนี่ย โอ้ แน่นอนนะ มาอีกแล้ว นะครับนี่ออกมาล่าสุดเลยสดๆซิงๆเลย ของ ซอกองศูนย์เอ้ย แม็กเซจ๊วดทำเหตุ เกือบพลอยมา โดนรถแมคโคร เดี๋ยวจะโดนย้ายแล้วย้ายสำนักไปอยู่สายสิบครับแม็กเซจ๊วด มาดูเจ้าฮิโน่ห้าร้อยก่อน ตอนนี้กำลัง จอดรอจอดรอก่อน นะครับ ลูกรังสวยๆเลยครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ จาก รถซิ่ง ดินระเบิดเขาเสียคลิปครับสั่งได้ครับ มาแล้วครับตอนนี้ก็มา ให้สัญญาณแล้วครับ ไปแล้ว รถ สดสดซิงซิงครับ ผมไม่ได้มาถ่ายตอน เอาเทเลอร์มาลงครับโอ้ธุระเจริญจนับเลย วันนี้ว่างครับมาถ่าย ครับ จากทีมงาน ดับซิ่งดินระเบิดครับ วันนี้ก็มาชมรถใหม่ครับหกล้อครับ ออกมาเมื่อวานครับผม ส่วนเจ้าโคเม็กซูนี่ก็ มาก่อนครับ เสียดายมากเลยไม่ได้มาถ่ายครับ เยอะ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  นะสีชมพูใช่ครับ ตอนนี้ก็แม็กเสี่ยจ๊วดก็ได้ขึ้นคันใหม่ เดี๋ยว ครับไม่ประทับใจนี่เสียจะสั่งไปอยู่ สายโทรสิบเลยครับ มีคำสั่งย้ายด่วน ตอนนี้มาดูเจ้าโคเม็กซุ โอ้ เครื่องเงียบมากเลยรอ ที ซี ร้อยสามสิบ ดูการทำงานกระชุ่มกระชวยเลยครับเลย ป๊าบ วันนี้ก็มีแต่ซินเซียนะมาครับ ให้ทีมงานนี้ครับ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้จัก ชื่อเท่าไหร่ครับผม เพราะ ยังไม่ค่อยมาถ่ายแบบเต็มที่ครับผม ตอนนี้ก็ได้มีเวลามาถ่ายครับ จะมาก็ไปขายของครับผม ตลาดนัดตามคลองถมครับ ตอนนี้ตลาดนัดปิดครับไม่มีที่ไปก็มา ถ่าย ครับ ตอนนี้มาดูฝีมือของ จากโคเม็กซุก่อน มาดูการทำงานก่อนเครื่องเดินเรียบ อ๋อมือ โอ้ พอตาบัดมือตูนา ไม่อะ จองจีรถหกโล
ตัดตารถทำไมรถทำไมกี่โม่ไหม
นู่นู่
กูโม่เนอะไอ้ที่จ่อยเน้อะ
โอ นี่มือกีดาโคมูถ่ายโอ้สมเบิมเลย
ชุดทำงานชุดทำงาน
นี่อันนี้ ถือร่มมาเลยครับร้อน
เอ๊ะพี่ตาหนอมันจ่อเลยหนอ
อ่านู่นรถนู่นเอง
นี่
ว่าอะไร บันมามาซี่ โอ้โห
ยับเตอ
โอ้ช่องนี้ได้มาม่ากินด้วย
สวัสดีครับ เราพา